ตอนนี้
ขณะนี้เราใกล้มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ โดยมีมิมี่นั่ง
ใช่
ถ่วงเรืออยู่กับป๊าป๊าให้ลุงต้องพาย นี่คือกำลังจะซูมไปหาบ้าน
มีเด็กน้อยติดมาด้วยหนึ่งคน
ไม่
โอ้ย
เด็กน้อยติดไม่ได้คน
ป้าเสื้อแดง 3 คนเลยอะ
แก๊งเสื้อแดง นี่คือเห็นหลังบ้านหลัดๆนะครับ
มัดกันใส่
รั้วยังไม่โค่นลงไปครับ
เอ๊ะ
เราละเสียวกำแพงมันจะล้มจริง
สุด
แต่บ้านหลังนี้ก็
สุด
ๆบ้านเนี่ยน่ากลัว ผมละกลัวกลัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องมีงูนะ ได้ป่ะตรงรอยต่อมันอ่ะ
ไหนดึงอีกแล้ว เดี๋
ฮะ อ้าไปแล้ว
ยวตีมือเลย
อ๋อ
ถ้าอ้าไปแล้วมันก็ เราก็น่าจะรอดอะเนาะ ถ้ามันฉีกมันก็ฉีกของมันไปเนี่ยดูมันซุ
นี่อะไรอ่ะ
เจอปิงกัด
ดแล้วแบบ พี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ผมว่ามันก็คงไม่รอดอะเนาะมันยิ่งเอ็นยิ่งเอ็นมันเนี่ย
อ๋อเชอรี่มันไม่มีแล้วเหรอ
อุ้ยป้าดูรั้วดิเปิดเลยอ่ะ
เขาเปิดไว้เปล่า
ฮะ
นี่ดูบ้านหลังนู้นน่ะเห็นไหมประตูเปิดเลยนั่นน่ะ
โอ้ยทำไมสายไฟเป็นอย่างเงี้ย สายไฟเป็นอย่างนี้ได้ไงก็ไม่ใหม่แล้วป๊า
บ้านหลังนี้ก็ไม่ตัดนะไฟก็ติด
ฮะ
บ้านหลังนี้
ไอตอนก่อนก็เห็นเหมือนมันแบบเปิดไฟค้างไว้ข้างบนเนาะ
ค้างไว้ตอนที่ไม่มี
ป้านี่ผักตบชวา
ตอนเมื่อแรกๆ เขาก็เปิดไว้ทั้งวันทั้งคืนนะ
หรือผักอะไร
หรอก็น่าดิ จะเปิดแล้วจะทำไม นั่นนี่คือสภาพบ้านของเรา
อย่าทวง เจสขึ้นบ้านเลยเปล่า
เจ๊ ยาลูก
ขึ้นบ้านเลยเปล่าเจส
นี่ขบวนน่ะไม่น้ำท่วม
ฮะ อะไรหรอก
เนี่ยขบวนน้ำไม่ขึ้น
แหม
แล้วข้างบ้านนี้ยังไม่มาเลยเหรอพี่
ยังมาก็มา
เจ ส
เอาหมาเอากรงหมา
เมากงหมา
ไงบ้านเรา
อ่ะแล้วแกเข้ามายังไงอ่ะ
ไว้ตอนชาวบ้านหนูด้วย
นั่นแหละเรือฟรีหมู่บ้านเราเนี่ย
เรากงเล็กเหรอครับ
กรงใหญ่กรงใส่หมาเนี่ย
เฮ้ย
มีหมาสองตัว
หัวเกิลคงจมน้ำแล้วอ่ะ
นี่กำลังจะมาถึงบ้าน
วอลเกิลคงจมน้ำอ่ะ
เมื่อวานน้องคนนี้ก็
ก็
เข้าไปไม่เปิดไฟไว้ทั้งคืนเลย
มา เปิดอะไรนะครับ
เปิดไฟไว้หน่อย
อ๋อ
ให้เข้ามา
มันเปิดทิ้งไว้
อืม
มันมาเมื่อวันสักวันจันทร์วันอังคารมาฮะ
อืม
อ๋อเห็นขอบกำแพงแล้วเนี่ย
ป้า ขยะบ้านอาติ๊บึมเลยป้า
มันก็ลอยจากบ้านอื่นโอ้มีมี่เพ้อเจ้อจริงๆ
ไปเข้าไปเอาขวดกัน
ขายเหรอ
เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์หนูอะ
ใช่ ไหนอ่ะโอ้โห เคลอะเลยอ่ะ
แต่มอไซค์ใช้ได้นะมอไซค์ที่บ้านผมอ่ะ
สนิมเคลอะ
เอาเหรอฮะ ก็คือปล่อยเอ้ยพี่แล้วน้ำมันล่ะโอ้โหเน่ามากเลยอะ
น้ำมัน
โอ้โห
นี่บ้านหนูใช่ไหม เออ
ขึ้นยังไงขึ้นเข้าหลังคาเลย
ฮะ
ปีน
เดี๋ยวนะ